คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าครูรินขายซิ่นมา 4 ปีค่ะ เพิ่งได้ซิ่นลายนี้เป็นผืนแรกและเป็นครั้งแรกค่ะ ผืนนี้เรียกซิ่นอ้อมแดงนะคะ เป็นผ้าทอมืออีกประเภทหนึ่งของบ้านหาดเสี้ยวศรีสัชนาลัยค่ะ มาดูค่ะลักษณะของซิ่นอ้อมแดงนะคะ ริ้วตรงนี้ค่ะ จะเป็นริ้วเล็กๆนะคะ สีแดงเข็นแบบนี้เลยค่ะ สีแดงนะคะ ซึ่ง เขาใช้สีตัดกันกับสีเขียว เขียวก็เป็นเขียวใบไม้ เขียวเข้มๆ เขียวหัวเป็ดอะค่ะ เขียวโบราณเลยค่ะ ลายเล็กๆเล็กๆแบบนี้เกิดจากการเข็นแล้วก็ปั่นได้นะคะ แล้วก็ทำมาเป็นลาย ความพิเศษไม่แค่นั้นนะคะ เชิงค่ะ คุณผู้ชมจบแบบว่า ละเอียดมากๆ แทบจะไม่มีช่องว่างเหลืออยู่เลยค่ะ ผืนนี้ดีจริงๆค่ะ ดีมากๆค่ะ แล้วก็บอกเลยว่ากล้าบอกเลยว่าตัวซิ่นแพงกว่าตัวซิ่นปกติทั่วไปค่ะ แล้วก็แต่ว่าครูรินก็มาขายถัวเฉลี่ยในราคาเดิมนั่นเองนะคะ เป็นซิ่นทอมือแท้ค่ะ จากจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะ การันตีว่าเนื้อผ้าดีสีไม่ตกคุณนุ่งไปเถอะค่ะ นุ่งได้ยาวนานเลย ผ้าแบบนี้ดูแลง่าย ซักง่าย ซักรีดแบบ ปกติของเราทั่วไปอะค่ะ ถ้าจะถนอมให้ได้นานก็ซักมือซักเครื่องได้ค่ะ ใส่ถุงซักได้เลย น้ำยาอะไรก็ใช้ตามปกติที่เราใช้กัน เพราะฉะนั้นดูแลง่าย ซิ่นไม่ดื้อซิ่นไม่ซนค่ะ สวยยาวนานคุ้มราคาแน่ๆ ผืนนี้ราคา 1850 บาทเท่านั้น และมีผืนเดียวด้วยค่ะ ทักถามไถ่ครูรินเข้ามาเถอะ ครูรินอยากให้คุณได้งานดีๆของครูรินไปค่ะ สำหรับวันนี้ครูรินสวัสดีค่ะ